สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกทุกท่านเลย เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีพิจิกนะ มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกค่ะ พลังงานชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก พลังงานชาวราศีชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรคะ The World นี่คือโลกของคุณนะคะ The World การเริ่มต้นนะคะ การเดินทาง การกำเนิดเกิดใหม่ของสรรพสิ่งนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ มันเป็น มันเป็นช่วงจังหวะ timing ที่ดีมากๆเลย ที่คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ จังหวะเนี้ยที่ดีมากๆ สิ่งที่คุณอยากที่จะท้าทายความสามารถของตัวเอง สิ่งที่คุณอยากที่จะพัฒนาเสาะแสวงหา เริ่มต้นได้เลยจริงๆ เพราะว่าเป็นช่วง timing ที่คุณจะได้เดินเส้นทางแห่งความสำเร็จ เดินเส้นทางแห่งอิสรภาพอย่างที่คุณต้องการ คุณกำลังได้ก้าวไปสู่งานใหม่ คุณกำลังได้ก้าวไปสู่ตำแหน่งใหม่นะคะเดินทางไกลโยกย้ายที่อยู่ ที่อาศัยบ้านรถ หรือว่าอิสรภาพในการเดินทาง อิสรภาพในการใช้ชีวิต อิสรภาพในอาชีพการงานของคุณ ไม่มีอะไรแล้วที่ที่วันนี้จะ เอ่อ จะจะเจอสิ่งนั้นได้คือคุณต้องลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาสร้าง ลุกขึ้นมาทำ ลุกขึ้นมาทำให้สำเร็จ ยิ่งสำเร็จเร็วนะคะ ยิ่งได้ดื่มด่ำกับความสุขอิสรภาพของคุณเร็วมากเท่านั้น แล้วก็เรียกได้ว่า The World ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะประสบความสำเร็จเป็นอิสรภาพในตัวเอง ไม่ว่าความฝันของคุณจะคืออะไร ได้มาจากสิ่งที่คุณพยายามเสาะแสวงหา ชัยชนะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ intuition บางอย่างของคุณนะคะกำลังพาให้คุณได้เปลี่ยนแปลง คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากเดินทาง คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนหรือว่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และสิ่งที่สำคัญข่าวดีของการเดินทางไกลกำลังเข้ามาหาคุณ Commitment เฉลิมฉลอง ความรื่นเริง ความสนุกสนานค่ะ ชาวราศีพิจิก ใบแรกก็คือ The World เลยนะ โลกทั้งใบ ใบนี้เป็นของคุณ คุณอยากทำอะไร คุณอยากเดินทางไปที่ไหน คุณอยากสร้างอะไร อยากเรียนรู้อะไร ลุยเต็มที่เลย ชาวราศีพิจิก Queen of Wands เพราะนี่คือคุณ เจ้าแห่งไฟ ชาวราศีพิจิก ความเป็นผู้นำ ความสำเร็จ ความรู้ความสามารถ ความมั่นใจของคุณนะคะ Independence Confidence อ่า Confidence Independence สิ่งที่คุณมีในตัว จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณได้ ได้สิ่งที่คุณรอคอย อาจจะเป็นช่วงจังหวะดีๆ ที่คุณจะได้ลงทุนการเติบโตนะคะ หรือว่าการเดินทางต่างประเทศ หรือว่าอาจจะได้ทำในสิ่งที่เป็นความการท้าทายความสามารถของคุณ ท้าทายพรสวรรค์และพรแสวงที่คุณมี จุดไฟ ในความสำเร็จไฟแห่งความฝันของคุณขึ้นมา Page of Pentacles เพราะว่าคุณกำลังได้รับ ข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นการงานการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นความรักคู่รัก หรือว่าชีวิตอิสรภาพที่คุณต้องการการเฉลิมฉลอง เชื่อว่าคุณกำลังรอจังหวะ ชีวิตอยู่ ทำได้เลย Two of Wands คุณมีเกณฑ์มาก ๆ ที่คุณจะได้ไปสู่การเดินทาง การเดินทางไกลหรือว่าโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าตำแหน่งงานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาก ๆ เพราะคุณมั่นใจในความสามารถของคุณ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะผลักดันตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จให้ได้ อะไรบางอย่างที่ ราชินีไม้เท้าอะ smart อยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่คุณเข้ามารับชมชาวราศีพิจิก คุณมีความเก่งมีความสามารถอยู่แล้วการเสาะแสวงหา แล้วก็หยิบจับอะไรที่มันเป็นความจริงของสิ่งที่เรามีความฝันอะแต่เราอยากทำให้ขึ้น ทำให้มันเกิดขึ้นจริง เราก็ต้องสู้ เราก็ต้องลุย เราก็ต้องกล้าที่จะก้าวออกไปสู่อะไรใหม่ๆ แล้วจะทำให้คุณได้เห็นหนทางการเดินทางของชีวิตการเปลี่ยนแปลงของชีวิต เวลาที่เราก้าวออกไปปุ๊บ ตัดสินใจปั๊บเส้นทางชีวิตเปลี่ยนอยู่ที่คุณแหละ ว่าคุณจะใช้ ความสามารถที่คุณมีและสิ่งที่คุณเป็นนั้นไปอย่างไร นี่ค่ะ The High Priestess Intuition ของคุณ ความสามารถของคุณ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณมี ทั้งพรสวรรค์พรแสวงความเชี่ยวชาญของคุณ การพัฒนาการวิวัฒนาการในตัวตนของคุณนำคุณให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆ และเชื่อว่า intuition ของคุณบางอย่างกำลังสื่อ connect กับความรักความสัมพันธ์ของใครบางคนที่เป็น soul connection ด้วยเช่นกันนะคะ Divine Feminine ในตัวตนของคุณช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบ มันอาจจะมีความสุขในตัวเองมากๆ คุณอาจจะมีไฟในการทำงาน หรือว่าคุณอาจจะอยากเดินทาง หรืออยากอยู่กับธรรมชาติ หรือว่าอยากที่จะไปทะเล หรือว่าอยากที่จะเดินทางไกล หรือว่าอยากที่จะ ที่จะทำสิ่งใหม่ ๆ หรือว่าคุณอาจจะแบบ พลังงานมันเหมือนกับว่าคุณอยู่นิ่ง ๆ ไม่ได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันมันจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ถ้าการ move นะคะ การโยกย้ายหรือว่าการทำอะไรของคุณในช่วงนี้มันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุณทำอะไรไม่เหน็ดไม่เหนื่อยทำมีความสุขมากๆเลย แสดงว่า อะไรบางอย่างในตัวตนคุณกำลังสื่อให้คุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ การโยกย้ายนั่นเอง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Five of Pentacles และต้องบอกว่า ถ้าถ้าสมมติว่าคุณยังไม่คิดที่จะมี การวางแผน plan ที่จะไปไหนหรือว่าทำอะไร หรือความรู้สึกมันยังคงแบบอึดอัดอยู่ยังไม่อยากทำลังเล ลองที่จะ ลองที่จะเปลี่ยนอะไรกับตัวเองที่บ้านที่ห้องเปลี่ยนโต๊ะทำงานย้ายโต๊ะปรับปรุงโต๊ะใหม่ทำความสะอาดซื้อดอกไม้มาตั้งแจกันอะไรแบบนี้ค่ะ ลองเปลี่ยนอะไรบางสิ่งอย่างที่มันเป็นเก่าๆเดิมๆแล้วทำสิ่งใหม่ ดีไซน์แบบตรงนี้ตรงนี้วางหนังสือแบบนี้นะคะทำใหม่ๆสิ่งนั้นมันจะเคลื่อนย้ายพลังงานของ พลังงานดีๆเข้าไปนะคะ Nine of Wands คุณต้องมีไฟ มีพลังแห่งความสำเร็จแล้วล่ะ การเงินรับรองว่าอะไรที่คุณกำลังทำอย่างตั้งใจ แม้ว่าจะรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยไงก็ตามนะคะ รู้สึกรอคอยอะไรที่มันแบบ เมื่อไหร่จะได้สิ่งนั้น เมื่อไหร่จะมีเงินเยอะ เมื่อไหร่จะปลดหนี้ปลดสินได้เหลือเกิน คุณกำลังทำได้ คุณกำลังทำได้ค่ะ Ace of Ace of Swords ข่าวดี ชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อ ได้รับการพูดคุย ได้รับการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้รับข่าวดีกับอะไรบางอย่างที่รอคอย ใจเย็นหน่อยนะ และถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายละ เดินทางชีวิตมาอย่างไกลละ คุณอยู่ในหนทางระหว่างที่จะเดินเข้าไปสู่ความสำเร็จต้องสู้ ชีวิตต้องสู้จะประสบความสำเร็จ ชีวิตต้องแบบ เดินหน้าต่อไป ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้เรา คิดมาก กังวล วิตกกังวล คิดไปก่อนนะคะ จัดการอะไรกับตัวเองไม่ได้ไงก็ตาม แต่เราต้องไปกับมัน ไปกับอุปสรรค ไปกับความเครียด ไปกับความคิด แต่เราก็ต้อง balance ตัวเองด้วยเช่นกัน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ บริหารร่างกาย สุขภาพร่างกายนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป อะไรบางอย่างที่ต้องปรับ ต้องเปลี่ยนนะคะ เชื่อว่า คุณเข้าใจ เมื่อเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ มันก็มีความกลัว มีความลังเล แต่ว่าถ้าได้ทำแล้วอะ โอ้โห มันท้าทายความสามารถ ท้าทายขอบเขตของคุณมากๆเลย ชาวราศีพิจิก Page of Cups มองหาสิ่งใหม่ สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรบางอย่างมันอาจจะทำให้เรารู้สึกค้างคา เบื่อเบื่อนะคะ มีอารมณ์เบื่อ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์นอยเกิดขึ้น แต่ มันเกิดขึ้นได้สม่ำเสมอ แต่เชื่อว่าไฟแห่งความสำเร็จและความฝันที่คุณมีจะทำให้คุณไปสู่อิสรภาพ เพราะว่า The World เกิดขึ้นใบแรกคือการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ ไปสู่สิ่งใหม่ และถ้าคุณมุ่งมั่นจริงจังแบบนั้น ถึงแม้ว่าจะมีความกังวลความกลัว แต่คุณก็ยังไม่ยอมแพ้ เสาะแสวงหาความสุข ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณด้วย เรียกได้ว่า ความสุขของความมั่งคั่งร่ำรวย มั่งคั่งร่ำรวยที่ไม่ได้แบบมาแบบฟลุกๆแน่นอน แต่มาจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง การเก็บนะคะ การรอคอยความสุข การเก็บหอมรอมริบ การประหยัดมัธยัสถ์ การอดใจรอ อดเปรี้ยวไว้กินหวานกับ เรื่องของการสะสมนะคะ อาจจะเป็นในสิ่งที่คุณรอ อาจจะแบบทำกิจกรรมธุรการธุรกิจ เพื่อที่จะแบบนำเงินไปต่อยอดในสิ่งอื่นนะคะ ทำอสังหาทำธุรกิจเพิ่ม เปิดร้านเล็กๆเพิ่ม หรือว่าเวิร์กช็อปอะไรบางอย่างเล็กๆ เพื่อที่จะได้พัฒนาความรู้ความสามารถขีดจำกัดของคุณนะคะ ไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สู่อิสรภาพทางการเงินที่คุณจะได้รับ เงินก้อนที่คุณจะจับได้ อิสรภาพเกิดขึ้นที่คุณแล้วตอนนี้เวลานี้ เพราะว่าคุณมาฟังคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าคุณมีพลังใจ คุณลุยเต็มที่เลย ชีวิตคือการเรียนรู้ โลกใบนี้มีสิ่งต่างๆมากมาย คุณได้ออกไปศึกษาหาความรู้ แล้วก็ทำเกิดเรื่องของความรู้ เกิด passion เกิด เกิดความสุข เกิดช่องทางการทำเงินและทำงานของคุณ ให้เป็นตัวตนของคุณเอง เป็นเอกลักษณ์ของคุณ เป็น personal branding ของคุณ เพราะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า The Magician เกิดขึ้น เพราะว่า The Hierophant เกิดขึ้น The Magician เวทมนต์ Magic Surprise จากสิ่งที่คุณรอคอย Queen of Pentacles ความ ความมีเสน่ห์ ความสง่างาม คุณค่าในตัวตนคุณ ทำให้คุณได้ศึกษาเสาะแสวงหาความรู้ความสามารถไปสู่ระดับผู้นำ ระดับคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงขึ้น อาจอาจจะเรียนต่อจบปริญญาโท จบด็อกเตอร์ หรือว่ากำลังได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เติบโตมากขึ้น หรือได้ตื่นรู้ในสายงานอะไรบางอย่าง ที่คุณรู้สึกอยากที่จะทำ หรือได้ขยับตำแหน่งมากขึ้น เงินมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เพราะคุณรู้สะสมประสบการณ์ คุณมีเวทมนต์นี่ คุณมีไฟ คุณมีสิ่งที่คุณอยากที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง คุณมีความคิดความสามารถ การวิเคราะห์การวางแผน การศึกษาเรียนรู้ คุณมีความรู้สึกอยากต้องการความสุข ความสุขที่คุณต้องการ Infinity Magic คุณเป็นเวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองที่จะสร้างความมหัศจรรย์ของชีวิตให้ไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ เก้าถ้วยแล้วก็ห้าดาบนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นขอคำตอบชาวราศีพิจิก Wait รอจังหวะนิดนึง รอจังหวะบางอย่าง in the near future อนาคตอันใกล้ อนาคตอันใกล้นี้เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับการติดต่อนะคะ ชัดเจนกับอะไรบางอย่าง หรือว่าได้เริ่มต้นได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณรอคอย หรือ อะไรบางสิ่งที่ you already คุณพร้อมแล้ว ที่คุณจะ move ไป และ a year from now ตั้งแต่มกราถึงธันวานี้ คุณมีแพลนที่จะทำอะไร ลุยเต็มที่ได้เลยนะคะ และจังหวะบางอย่างจะเข้ามาทำให้คุณตัดสินใจ ทำให้คุณได้ say yes say no ทำให้คุณได้ แก้ไขกับปัญหานั้นๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง วันนี้สวัสดีค่ะ